ว่าเขาเจ็บเอ็นข้อเข่ามากเลยอะค่ะไปรักษามาหลายที่ก็ไม่หายเลยไม่ทุเลา พอจะการสวดจักรพรรดิพอจะช่วยให้เขาดีขึ้นได้ไหมคะ
หายนะฮะ หายสองทางหายจากโรคนี้คือหายจากการปวด
หายจากโรค การปวด กับอีกอันนึงอะคะ
หายไปเลยนะ
เอาตายเลยเหรอคะ
สวดมนต์บ่อยๆอ่ะ จิตอยู่กับพุทธมนต์
ค่ะ
จิตควบคุมธาตุ ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
สวดมานานแค่ไหนอ่ะ มันไม่เจ็บ 100% หรอกฮะ พระที่ท่านฝึกฤาษีที่ฝึกอ่ะ ท่านยังไม่ต้องฉีดยาชาเลย
ค่ะ
เพราะจิตท่านเข้าเข้าออกได้ไง เวลาเล่นไพ่ใช่ไหมหูไม่ได้ยิน
โอ้โหมันจดจ่อเจ้าค่ะ
ก็ถูกอ่ะ
ต้องคิดแต้ม
ทำไมไม่จดจ่ออยู่กับพลังงานที่มีประโยชน์มาก